ค่ะสำหรับวันนี้นะคะท่านใดสนใจพันธุ์ไหนนะคะก็สามารถโทรหาหนูได้นะคะหรือว่า add ไลน์กันไว้ก็ได้ค่ะก็ฝากกดติดตามช่องสวนสานิตบอนสีด้วยนะคะเดี๋ยวหนูจะพาไปชมบอนสีทุกๆวันเลยก็กดติดตามไว้ได้เลยนะคะวันนี้ก็จะขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะคะเอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าก็คือพรุ่งนี้นะคะก็แวะเข้ามาชมมาทักทายกันได้ค่ะวันนี้ไปแล้วนะคะลาไปกับบอนสีสวยๆนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะตอนนี้ก็มาพบกันอยู่ในสวนสานิตบอนสีนะคะวันนี้ก็อยู่ในสวนบอนสีกันเช่นเคยนะคะวันนี้วันที่สิบเอ็ดนะคะสิบเอ็ดก็แวะเข้ามาชมบอนสีสวยๆไปพร้อมๆกันก่อนได้นะคะสำหรับวันนี้ก็จะพาชมสวนอันนี้เป็นหน้าบ้านนะคะในบ้านนะคะก็เดี๋ยวจะพาชมบริเวณนี้เป็นไม้นอกตู้อยู่ในรางแบบนี้นะคะใครเข้ามาแล้วนะคะหนูฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะหรือว่าใครอยากให้มันขึ้นแจ้งเตือนนะคะเวลาหนูลงคลิปใหม่ๆนะคะก็สามารถกดกระดิ่งไว้ได้นะคะก็วันนี้นะคะก็ใครสนใจพันธุ์ไหนนะคะหรือมีพันธุ์ในใจก็โทรหาหนูได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ หก สี่ สอง แปด สอง สี่ สาม หก สาม นะคะเบอร์นี้โทรได้ค่ะหรือเพิ่มเพื่อนในไลน์กันไว้ก่อนก็ได้นะคะพิมพ์เบอร์หนูไปได้เลยนะคะเบอร์เดี๋ยวหนูจะขึ้นให้ด้านบนคลิปนะคะตลอดทั้งคลิปเลยอยู่ตรงนี้นะคะโอเคค่ะเดี๋ยววันนี้เราไปชมกันเลยค่ะ แอบเหลือบไปเห็นไม้ออกดอกเยอะมากนะคะเนี่ยค่ะ อ่ามาดูโทนขาวเปิดคลิปเลยนะคะอันนี้จะเป็นโทนแบบขาวๆนะคะก็จะมีทั้งเพชรบริสุทธิ์เอกราชนะคะหรือก็จะมีอันนี้เป็นลูกไม้ใบยาวนะคะมีหลายสายพันธุ์เลยนะคะ นี่อันนี้จะเป็นขาวขอบเขียวนะคะ แล้วก็ถัดไปด้านบนนี้เมื่อกี้อยู่มุมขวาคลิปนะคะอันนี้คือไก่มเหสวนนั่นเองนะคะนี่เวลาเต็มจะเป็นแบบนี้เลยนะคะไม้ตัวนี้ชอบนอกตู้นะคะเป็นตระกูลไก่นะคะตอนเด็กๆก็จะเป็นแบบว่าพื้นเขียวจุดชมพูแบบนี้นะคะเป็นจุดๆมาก่อนนะคะนี่ นะคะแต่ว่าเดี๋ยวพอโตขึ้นโตขึ้นเม็ดเขาก็จะเชื่อมกันไปเรื่อยๆนะคะไก่มเหสวนนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น อ่าอะไรนะคะอันนี้จะเป็นพระ อ๋อ พระพันวษาแดงนะคะพระพันวษาแดง นี่เขาก็จะเป็นโทนแบบแดงๆนะคะแล้วก็มีเม็ดสีขาวๆกระจายทั่วใบเลยนะคะพระพันวษาแดง อันนี้ก็จะเป็นกวนอิมนะคะกวนอิมตอนนี้รอโตอีกนิดนึงนะคะเดี๋ยวหนูจะเอามาแบ่งนะคะมีเริ่มมีจำนวนแล้วค่ะแต่ว่ายังไม่ค่อยโตนะคะ เนี่ยค่ะอันนี้ก็จะเป็นลูกไม้นะคะที่หนูพาชมวันก่อนนะคะอันนี้เป็นลูกไม้ของหนูเองนะคะสีจะออกม่วงชมพูนะคะยังไม่มีชื่อค่ะตัวนี้นะคะ สวยมาก นะคะเดี๋ยวจะเดินพาชมไปพร้อมๆกันเลยนะคะตรงนี้อันนี้ก็จะเป็นพญาพานทองนะคะใบเขาจะกว้างค่ะแต่ว่าใบไม่ยาวนะคะตัวพญาพานทองนะคะทรงใบ นี่อันนี้ก็จะเป็น อ่าซูสีไทเฮานะคะซูสีไทเฮาก็ตอนนี้ยังมีแบ่งอยู่นะคะจะอยู่ที่ราคาห้าสิบบาทนะคะสำหรับซูสีไทเฮาเนี่ยเป็นไม้แดงนะคะ ออกโทนแดงเลย นู่นค่ะอันนู้นกำลังออกดอกขวาสุดนี่จะเป็นอัมพรนะคะ อันนี้จะเป็นไม้ขาวค่ะเป็นใบไทยใหญ่มากนะคะตัวเนี้ย กำลังแข่งกันออกดอกเลยนะคะช่วงนี้ อันนี้เป็นลูกไม้สีเหลืองนะคะคือมีหลายโทนหลายสีสันมากเลยนะคะเดี๋ยววันนี้จะพาชมไปเพลินๆเลยนะคะ นี่ค่ะอันนี้แวะพามาชมที่อ่าเป็นสี่นิ้วแต่ว่าอันนี้อยู่ยังไม่ได้ขายนะคะยังเล็กอยู่ก็คือจะให้ดูว่าเนี่ยค่ะปลูกตั้งแต่แบบนี้เลยนะคะเผื่อใครอยากจะลองปลูกแบบไม้ผ่าหัวอะไรแบบนี้นะคะหรือไม้แยกหน่อก็ปลูกประมาณนี้ได้เลยนะคะหญ้าจะเยอะนิดนึงค่ะตั้งแต่ใส่ก็คือไม่ได้มาเปิดดูอีกเลยนะคะพวกไก่ทองประเสริฐนกใหญ่นะคะ นี่ตอนเด็กๆของอัมพรหน้าตาน่ารักมากนะคะนี่ค่ะ นี่อันนี้ไก่ทองประเสริฐนะคะสวยมากนะคะก็ไก่ทองประเสริฐไซส์คืออันนี้หนูยังไม่ได้ขายนะคะนี่ มันยังเล็กอยู่ก็จะมีไซส์ที่มีแบ่งอยู่นะคะจะอยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะสำหรับไก่ทองประเสริฐนะคะเป็นไม้ป้ายค่ะตัวนี้นะคะไก่ทองประเสริฐ บางอันก็ยังมองไม่ค่อยออกด้วยนะคะว่าเป็นสายพันธุ์อะไรเพราะบางทีก็ไม่ได้ปักชื่อนะคะตอนที่อ่า เอามาปลูกไว้นะคะเนี่ยประมาณนี้เลยหนูปลูกตั้งแต่แบบยังไม่งอกตั้งแต่เล็กๆเลยแบบนี้นะคะ นี่ค่ะมาแวะดูต้นนี้กันนะคะอันนี้จะเป็นทองประกายแสดนะคะทองประกายแสดเขาจะเป็นไม้ออกโทนสีส้มแดงนะคะแล้วก็ขอบเขียวอ่อนนะคะสำหรับทองประกายแสดนะคะ นี่สีสวยมากเลยนะคะนี่อันนี้กำลังแตกหน่อกันใหญ่เลยนะคะเพราะว่าพวกไม้จอมเนี่ยจะแตกหน่อดีมากนะคะ เวลาผ่าแล้วบางทีมันก็แตกมาจากโคนต้นเพิ่มนะคะ นี่อันนี้เทพโสธรนะคะจะเป็นโทนแดงนะคะ แดงแป๊ดเลยนะคะเวลากัดแล้วมันจะเป็นแบบเส้นใบดำนะคะเป็นไม้กาบค่ะไม้กาบเป็นเส้นใบดำนะคะพื้นแดงนะคะ นี่เดี๋ยวหนูให้ดูกระถางถัดไปนะคะ นี่อันนี้คือคังจินดานะคะใบน่ารักมากค่ะเพราะว่าอาแม่เขานะคะมันยุบไปนะคะพอมันยุบปุ๊บ ลืมหล่อน้ำค่ะพอหล่อน้ำขึ้นมากลายเป็นว่าแทงหน่อขึ้นมาเป็นกอเป็นพุ่มสวยมากนะคะนี่อันนี้คังจินดานะคะใครสนใจนะคะต้นอ่าสี่นิ้วหนูยังมีแบ่งอยู่นะคะจะอยู่ที่ห้าสิบบาทนะคะคังจินดา เนี่ยค่ะอันนี้ก็จะเป็นบรรดาลูกไม้นะคะ ลูกไม้สีแบบว่าคล้ายๆสีรุ้งเหมือนกันแต่ว่าไม่ใช่ตัวเดียวกันนะคะนี่อันนี้จะเปิดมากกว่าเลย นะคะอันนี้ก็คังจินดาเหมือนกันนะคะ อันนี้คุณหญิงนะคะคุณหญิงจะเป็นไม้สีชมพูนะคะไม่ป้ายนะคะถ้าป้ายจะเรียกว่าเจ้าสาวนะคะ หันมาด้านหลังกันบ้างอันนี้คือสีแบบ แสบตาเลยนะคะรางนี้จะเป็นโทนแดงซะเยอะเนี่ยค่ะที่พอเขาเอาผ่าแล้วก็เอามารวมๆกันไว้นะคะในรางนี่ มีหลายพันเลยอันนี้มีซับนะคะมีซับ เนี่ยค่ะชุดนี้กำลังโตกันอยู่นะคะเดี๋ยวถ้ามีมาแบ่งเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้นะคะ มีซับอันนี้จะเป็น ไม้ใบยาวเหมือนกันนะคะสีสวย นี่อันนี้สุวรรณภูมินะคะสุวรรณภูมิหน้าใบเขาจะแดงมากนะคะแดงสวยค่ะตัวเนี้ย นี่พอโตขึ้นแดงเงาเลยนะคะตอนเด็กๆมันจะเป็นสีแบบออกแดงเหมือนกันแต่ว่าจะเป็นแดงแบบด้านๆนะคะยิ่งเต็มฟอร์มเนี่ยเขาจะเงาขึ้นเรื่อยๆเลยนะคะตัวนี้เวลาโตมีหูใต้ใบด้วยนะคะสำหรับสุวรรณภูมินะคะ อันนี้จะเป็นนางมนโทนะคะนางมนโทจะเป็นโทนชมพูนะคะใบผิวๆหน่อยนะคะเนี่ยค่ะจับใบให้ดูขอบใบผิวๆนะคะปลายใบแหลมนะคะสวยมากนางมนโทนะคะอันนี้ก็จะเป็นลูกไม้นะคะลูกไม้หนูชอบเรียกลูกไม้หูยกเปิดชมพูนะคะตัวนี้นี่ตรงนี้นะคะบริเวณตรงนี้นะคะบางคนจะสงสัยเอ๊ะหูใบมันอยู่ตรงไหนนะคะอยู่ตรงนี้นะคะแล้วก็อันนี้มันจะเป็นช่อลงไปถึงข้างล่างเลยเห็นไหมคะสวยมากนะคะตัวนี้เป็นลูกไม้ค่ะ นี่ อันนี้ก็ลูกไม้เช่นเดียวกันจะเป็นพื้นขาวจุดแดงนะคะ อันนี้จะเป็นเจ้าเงาะนะคะนี่ดูสิคะแม่เขายังต้นไม่ถึงคืบเลยนะคะ อันนี้ก็จะมีหูใต้ใบทุกใบเช่นเดียวกันนะคะเจ้าเงาะตอนนี้ก็จะมีสี่นิ้วแบ่งนะคะจะอยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะเจ้าเงาะถ่ายยากนิดนึงค่ะต้องถ่ายแบบ นี่ให้เห็นกันชัดๆไปเลยนะคะ ต้องช้อนใต้ใบนิดนึงนะคะตัวเนี้ย นี่อันนี้นกใหญ่นะคะเมื่อกี้แอบเห็นต้นลูกก็เริ่มจะ งอกมาบ้างแล้วนะคะนกใหญ่ อ้าวไม่ได้โฟกัสนะคะเนี่ยค่ะนกใหญ่นะคะเป็นสีชมพูที่แบบชมพูสวยมากนะคะแล้วก็จะมีเม็ดขาวขึ้นมานะคะ นี่ค่ะ พามาชมหลากหลายสีสันเลยนะคะอันนี้ก็จะเป็นโทนชมพูนะคะเป็นไม้เส้นใบดำกระดูกดำโทนชมพูนะคะ ไม่มีชื่อเหมือนกันนะคะเป็นลูกไม้ค่ะแต่ตอนนี้เริ่มผ่าทำจำนวนมานะคะถ้านิ่งเดี๋ยวจะมีมาแบ่งนะคะสำหรับอ่าสีชมพูตัวนี้นะคะ นี่ค่ะพาชมไปพร้อมๆกันเลยส่วนกลุ่มนี้นะคะที่เห็นออกดอกไม้เหลืองกันอยู่นี่นะคะเป็น อ่าลูกไม้เมล็ดทั้งหมดเลยนะคะยังไม่ได้ผ่าเลย เนี่ยค่ะ บางอันก็เม็ดเยอะเม็ดถี่นะคะบางอันก็มีเม็ดสีแดงอย่างเดียวนะคะบนพื้นใบสวยมาก นี่ค่ะอันนี้จะเป็นมหาราชนะคะมหาราชไม้ป้ายบอนเก่าเหมือนกันนะคะเป็นเขียวป้ายชมพูนะคะก้านก็จะออกสีประมาณนี้เลยนะคะอันนี้ให้ไปต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะมหาราชค่ะอันนี้เป็นวิจิตรจินดาไม่ป้ายนะคะมีอยู่ต้นเดียวนะคะแบบไม่ป้ายเผื่อใครอยากได้เป็นแบบเขาเรียกอะไรเส้นใบชัดๆตัดกับพื้นเข้มๆเลยนะคะตัวนี้ก็ให้ไปราคาเก้าสิบบาทเป็นวิจิตรจินดาแบบไม่ป้ายนะคะ ต่อไปจะเป็นรวยล้นฟ้านะคะรวยล้นฟ้า อันนี้หนูให้ไปอยู่ที่ต้นละห้าสิบบาทนะคะสำหรับรวยล้นฟ้านะคะฟอร์มเตี้ยๆค่ะพุ่มๆนะคะตัวนี้สวยมากเลยรวยล้นฟ้านะคะสีเริ่มมาแล้วค่ะนี่อันนี้เป็นลูกไม้ด่างนะคะลูกไม้ด่างนี่ใบกลมนะคะสวยมากอันนี้ใบดกดก นี่มีใบเยอะอยู่นะคะอันนี้ให้ไปต้นละเก้าสิบบาทนะคะลูกไม้ด่างค่ะ อันนี้ก็จะเป็นนางมนโทนะคะนางมนโท อันนี้หนูขออยู่ที่ต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะใบผิวตามแม่เขามาแล้วนะคะชมพูเริ่มมาแล้วค่ะตัวนี้นะคะนางมนโทนี่อินทรรังสรรค์นะคะตอนนี้ยังสั่งได้นะคะอินทรรังสรรค์จะอยู่ที่ต้นละห้าสิบบาทนะคะสำหรับอินทรรังสรรค์เป็นไม้เก่าค่ะตัวนี้ไม้ใบแข็งด้วยนะคะเวลาโตเขาจะมีจุดสีชมพูชมพูแบบนี้ขึ้นมาเป็นชมพูขาวนะคะตอนเด็กพื้นจะออกเข้มๆแบบนี้นะคะนี่พื้นสีประมาณนี้เลย นี่ค่ะอันนี้เป็นม่านนางพิมพ์นะคะถ้ากัดแล้วจะเป็นสีชมพูแบบนี้เลยนะคะตอนเด็กๆเขาจะเป็นออกเขียวหน่อยนะคะเขียวทั้งใบนั่นแหละนะคะนี่เราโตมาก็จะกัดมาเรื่อยๆเลยนะคะม่านนางพิมพ์หนูมีแบ่งอยู่ที่ต้นละห้าสิบบาทนะคะเผื่อใครสนใจเป็นไม้กัดสีค่ะตัวนี้นี่ค่ะม่านนางพิมพ์จะเริ่มแบบชมพูกันมาแล้วนะคะจากที่ตอนเด็กเนี่ยเขาจะเป็นไม้เขียวเลยนะคะม่านนางพิมพ์ตอนนี้มีแบ่งต้นละห้าสิบบาทนะคะใครสนใจสามารถสั่งได้นะคะตอนนี้ยังสั่งได้ม่านนางพิมพ์นะคะตัวนี้มีพี่ๆเอาไปทำกอคือสวยมากนะคะเนี่ยค่ะเขาจะกัดมาเรื่อยๆเลยนะคะจนเป็นชมพูทั้งใบนะคะอันนี้จะเป็นศิลาเพชรนะคะศิลาเพชรก็จะมีไซส์ที่แบ่งอยู่ในกระถางสี่นิ้วนะคะอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะศิลาเพชรนะคะ อันนี้เป็นสีวาไลนะคะทรงใบสวยมากจะเป็นโทนน้ำตาลนะคะใบแหลมนะคะอันนี้ให้ไปราคาต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะสีวาไลไซส์นี้นะคะสี่นิ้วค่ะนี่ค่ะอันนี้ก็จะเป็นลูกไม้นะคะรหัสตัว วาย นะคะตัว วาย เป็นช่อสวยมากนะคะนี่ดูช่อใบเขานะคะอันนี้จะอยู่ที่ราคาเก้าสิบบาทนะคะลูกไม้รหัสตัว วาย ค่ะอันนี้เป็นคังจินดานะคะกังคังจินดาอันนี้ขออยู่ที่ห้าสิบบาทเป็นไม้ทนแดงนะคะใบดกใบพุ่มนะคะตัวนี้คังจินดาเส้นใบเขาจะออกสีเข้มๆนะคะตัวเนี้ยนี่นะคะคังจินดาค่ะสีสวยนะคะ อันนี้จะเป็นเทราปตีนะคะเทราปตีต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะสำหรับเทราปตีนะคะ นี่สวยมากนะคะใครที่ยังไม่เคยชมต้นแม่นะคะสามารถแวะเข้าไปชมได้นะคะที่คลิปสั้นหรือว่าเป็นคลิป อี พี ก่อนๆได้เลยนะคะอันนี้ชายชนนะคะชายชนอันนี้จะเป็นชุดที่ราคาหกสิบบาทนะคะอาจจะป้ายไม่ได้เยอะมากแต่ว่าป้ายมาแล้วนะคะก็จะอยู่ไซส์หกสิบนะคะเผื่อใครสนใจชายชนป้ายนะคะนี่ค่ะยักษ์ปักหลันเวลาโตขึ้นนะคะสำหรับใครที่ได้ไปนะคะแล้วก็เวลาใบใหม่ออกแล้วมันป้ายทั้งใบแบบขาวไปเลยไม่ต้องตกใจนะคะขาวไปเลยนะคะคือมันป้ายทั้งใบนะคะบางใบนะคะเดี๋ยวหนูให้ดูตอนเด็กๆมันจะเป็นประมาณนี้นะคะ นี่ออกโคนเขียวๆหน่อยพอโตขึ้นเม็ดมันจะเยอะขึ้นนะคะยักษ์ปักหลั่นก็ใครสนใจก็จะมีแบ่งอยู่ที่กระถางสี่นิ้วนะคะต้นไม่เล็กแล้วค่ะอ่าไซส์ห้าสิบบาทนี่สูงประมาณหนึ่งไม้บรรทัดได้เลยนะคะต้นใหญ่เพียงแต่ว่าหนูไม่ได้เปลี่ยนกระถางนะคะอยู่ในกระถางสี่แต่ต้นใหญ่นะคะก็ใครสนใจแบ่งอยู่ที่ห้าสิบบาทนะคะอ่านี่เป็นปีกหงนะคะปีกหงไม้ที่พี่ๆถามกันมาตลอดเลยนะคะปีกหงเขาเป็นไม้ใหม่นะคะแต่ว่าเขามีลักษณะใบเป็นทรงใบยาวบอนเก่านั่นเองนะคะสีสวยแล้วก็ใบแข็งนะคะตัวเนี้ยยิ่งอยู่นอกตู้นะคะสวยมากสำหรับปีกหงนะคะก็วันนี้มีมาแบ่งนะคะสี่นิ้วจะอยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะปีกหงค่ะอันนี้จะเป็นหมอจินดานะคะตับหมอนะคะตัวนี้ให้ไปราคาห้าสิบบาทนะคะหมอจินดาค่ะเป็นสีออกโทนชมพูนะคะหมอจินดานี่ค่ะอันนี้มนเทียนทองนะคะสายไม้เก่านะคะตัวนี้ยิ่งโตสวยมากนะคะสำหรับมนเทียนทองจะเป็นโทนแบบส้มๆหน่อยนะคะอันนี้คือไม้ใบยาวนะคะให้ไปต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะไซส์นี้มนเทียนทองค่ะแก้วการดานะคะเป็นไม้ทรงใบป้อมๆนะคะหน้านี้หนูขออยู่ที่ราคาสี่สิบบาทนะคะสำหรับแก้วการดาจะเป็นไม้ใบกลมนะคะตัวนี้นี่ค่ะอันนี้ยักษ์กาลุลาดนะคะตอนนี้เป็นสี่นิ้วนะคะเผื่อใครรอสี่นิ้วอยู่ตอนนี้ฟอร์มเขาประมาณสี่ใบนะคะสี่นิ้วยักษ์กาลุลาดหนูขออยู่ที่ราคาต้นละเอาไปหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะลายก็เริ่มมานิดๆหน่อยๆแล้วนะคะยักษ์กาลุลาดค่ะอ่านี่เป็นปีกหงนะคะปีกหงไม้ที่พี่ๆถามกันมาตลอดเลยนะคะปีกหงเขาเป็นไม้ใหม่นะคะแต่ว่าเขามีลักษณะใบเป็นทรงใบยาวบอนเก่านั่นเองนะคะสีสวยแล้วก็ใบแข็งนะคะตัวเนี้ยยิ่งอยู่นอกตู้นะคะสวยมากสำหรับปีกหงนะคะก็วันนี้มีมาแบ่งนะคะสี่นิ้วจะอยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะปีกหงค่ะต่อไปรามสูรนะคะรามสูรลายเริ่มมาแล้วนะคะจะเป็นพื้นเขียวนะคะตอนเด็ก นี่ค่ะไซส์นี้จะอยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะรามสูรเป็นไม้ใบยาวนะคะลายเริ่มขึ้นแล้วค่ะเขาจะกัดไปเรื่อยๆนะคะกัดสวยด้วยนะคะตัวนี้อันนี้จะเป็นอินทรรังสรรค์นะคะอินทรรังสรรค์ไม้ใบแข็งบอนเก่านะคะหลายๆท่านอาจจะได้ยินบ่อยๆคือมัคควานรังสรรค์นะคะแต่อันนี้จะเป็นอินทรรังสรรค์นะคะเป็นไม้เก่าเช่นเดียวกันใบจะแข็งนะคะตัวนี้อันนี้ให้ไปอยู่ที่ต้นละห้าสิบบาทนะคะอินทรรังสรรค์เนี่ยค่ะสบายนางฟ้านะคะสบายนางฟ้าไซส์สี่นิ้วก็จะเริ่มชมพูมาแล้วนะคะอยู่ที่ต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะสบายนางฟ้า ยิ่งโตยิ่งสวยนะคะในจะชมพูเลยมุมนี้สวยมากสีสดนะคะอันนี้จะเป็นนี่อันนี้สบายนางฟ้านะคะสบายนางฟ้า ปีกกินรีตอนนี้กำลังผ่าอยู่นะคะเผื่อใคร รออยู่นะคะ ปีกกินรีเป็นไม้โทนแบบแดงๆนะคะ ใบยาวสวยนะคะ อันนี้จะเป็นสาววารินนะคะ สาววาริน เป็นไม้โทนจะเหลืองก็ไม่เหลืองนะคะ จะออกโทนแบบสีเขียวอ่อนๆนะคะ แล้วก็ตัดกับสีชมพูนะคะ ตัวนี้นะคะหนูให้ไปต้นละห้าสิบบาทนะคะ สาววารินมีจำนวนนะคะ ก็ต้นแม่ถ้าใครอยากชมนะคะ ก็จะมีให้ชมหน้าคลิปนะคะ หรือว่าเป็นคลิปก่อนหน้านี้ก็จะมีต้นแม่สาววารินให้ชมด้วยนะคะ ต้นละห้าสิบบาทค่ะอ่ะอันนี้ก็เรียกทรัพย์นะคะ ให้ไปต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะ เรียกทรัพย์จะเป็นไม้ใบกลมนะคะ ไม้บอนสีที่ตระกูลชื่อแบบชื่อมงคลนี่เยอะมากเลยนะคะสกุลแบบลงท้ายด้วยทรัพย์นะคะ หรือว่าพวกอ่าเรียกทรัพย์ทรัพย์เศรษฐีอะไรพวกนี้นะคะ ชื่อดีมากเลยนะคะนี่อันนี้เป็นไม้กระดูกค่ะชื่อเรียกทรัพย์นะคะอ่าอันนี้จะเป็นกาบมะปรางทองนะคะ กาบมะปรางทองสวยมากนะคะเขาจะเป็นไม้กาบที่ออกโทนสีน้ำตาลเหลือบนะคะ น้ำตาลเหลือบเขียวอะไรแบบนี้นะคะ สีสวย อันนี้หนูขออยู่ที่ราคาต้นละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ ชื่อว่ากาบมะปรางทองค่ะ อันนี้จะเป็นเขื่อนป่าสักนะคะเขื่อนป่าสักจะเป็นโทนแดงนะคะ แดงแบบแดงเงาเงาอะค่ะ ตัวนี้นะคะ แดงแป๊ดๆหน่อยนะคะ อันนี้ให้ไปอยู่ที่ราคาต้นละแปดสิบบาทนะคะเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ค่ะ อันนี้จะเป็นพญามัจจุราชนะคะพญามัจจุราชยิ่งโตจะยิ่งเข้มกว่านี้อีกนะคะ เป็นแบบแดงเข้มๆนะคะ อันนี้ให้ไปอยู่ที่ราคาต้นละแปดสิบบาทนะคะพญามัจจุราช ใครชื่นชอบไม้ใบแข็งก้านแข็งนะคะ แนะนำตัวนี้เลยนะคะ ฟอร์มไม่สูงค่ะ เป็นฟอร์มพุ่มๆนะคะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นใบไผ่นะคะ รายนี้จะมีจำนวนอยู่นะคะ ใครสนใจหนูขออยู่ที่ต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะ หนูขอเป็นลายรหัสชอช้างนะคะ ใบไผ่ใบหอกนะคะ ลายรหัสชอช้าง ลายนี้มีจำนวนนะคะ ใครสนใจสั่งได้ค่ะ เป็นใบลายสวยๆเลยนะคะ มีชมพูมีเขียวนะคะ ตัวเนี้ย อันนี้เป็นไม้ขาวนะคะ ขาวเขียวอันนี้ต้นต้นละห้าสิบบาทนะคะ เป็นไม้ขาวเขียวสวยมากนะคะนี่ อันนี้ไก่อมรินทร์นะคะ เริ่มกัดสีมาแล้วนะคะ กัดชมพูนะคะ ตัวนี้หนูให้ไปอยู่ที่ราคาต้นละหกสิบบาทนะคะ ไก่อมรินทร์นะคะ เจ้าปอแก้วนะคะ ไซส์นี้จะอยู่หกสิบบาทนะคะปอประมาณนี้นะคะ ไซส์ที่ส่งก็จะต้นประมาณนี้นะคะ เริ่มเปิดด่างกันมาแล้วค่ะ อันนี้ยุทธหัตถีนะคะ ยุทธหัตถีเจอมาอีกต้นหนึ่งค่ะ ให้ไปหนึ่งร้อยบาทนะคะ ยุทธหัตถีค่ะ สวยมากนะคะ เวลาโตขึ้นใบแข็งก้านแข็งค่ะตัวนี้ อันนี้สุวรรณภูมินะคะ มีลูกหนึ่งหน่อด้วยนะคะ ใบดกมาก อันนี้มีต้นเดียวนะคะ หนูขออยู่ที่ราคาไปหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะหนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะ ต่อไปกันที่ไม้เก่าใบยาวอีกชนิดหนึ่งนะคะ อันนี้มีชื่อว่า เจ้าพระรักดิษราชนะคะ ใครชื่นชอบไม้ใบยาวนะคะ ยิ่งโตใบก็จะแข็งนะคะ ตามอายุของเขาเลยนะคะ ตัวนี้นะคะให้ไปราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะ ชื่อจะยาวนิดนึงนะคะ เจ้าพระรักดิษราชค่ะ อันนี้นะคะมีชื่อว่าขุนเมืองนะคะ ขุนเมืองให้ไปราคาห้าสิบบาทนะคะ เป็นไม้เก่าค่ะ เดี๋ยวเขาหน้าตาจะลายๆแล้วก็มีเม็ดขึ้นนะคะ ตัวนี้ ต่อไปกันที่นายมั่นปืนยาวนะคะ เป็นไม้เก่านะคะ กัดแดงค่ะ ตัวนี้เริ่มกัดมาแล้วนะคะ นี่กัดได้มากกว่านี้นะคะ กัดจนแบบใบผิวๆเลยสำหรับนายมั่นปืนยาวไซส์นี้นะคะ ให้ไปอยู่ที่หกสิบบาทนะคะหกสิบบาท นี่ค่ะ ไม้ทนเข้มนะคะ หรือลูกไม้ดำของพ่อนะคะ ตอนนี้มีชื่อแล้วนะคะ ชื่อว่าเพชรสีนินนะคะ ใครสนใจเพชรสีนินหนูขออยู่ที่ต้นละแปดสิบบาทนะคะ ไซส์นี้ขอแปดสิบค่ะ เป็นไม้ที่ชอบนอกตู้นะคะ เพราะอยู่นอกตู้เนี่ยใบจะแข็งมากนะคะ เวลาโตขึ้นสำหรับวันนี้นะคะ ก็จะขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะคะ ท่านใดสนใจพันธุ์ไหนนะคะ หรือว่ามีสายพันธุ์ในใจดูคลิปเก่าๆหนูก็ได้นะคะ เผื่อว่าถูกใจพันธุ์ไหนสายพันธุ์ไหนนะคะ ก็สามารถสั่งเข้ามาได้เลยนะคะ โทรหาหนูที่เบอร์โทร ศูนย์ หก สี่ สอง แปด สอง สี่ สาม หก สาม นะคะ ก็หนูส่งทางไปรษณีย์นะคะ มีเก็บเงินปลายทางโอนก็ได้นะคะ ปลายทางก็ได้คิดเท่ากันเลยนะคะ ค่าส่งจะเหมาอยู่ที่ สามสิบบาทนะคะ รับกี่ต้นก็ได้ค่ะ ไม่มีขั้นต่ำนะคะ ก็สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ หนูฝากกดติดตามด้วยนะคะก็ถ้าอยากจะดูคลิปเพิ่มเติม หรือว่าอยากดูแบบจุใจนะคะ ก็สามารถย้อนชม อี พี ย้อนหลังหนูได้นะคะ หนูมีคลิปลงให้ชมทุกวันเลยนะคะ วันนี้ก็จะขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ